จะมา รีวิวการติดตั้งครับ มือเปิดเดิมนะครับ ไม่ต้องถอดออกนะครับ เราแค่ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอา ลวดสวิงออกปุ๊บ ไขน็อตเลยครับประแจเบอร์12ง่ายๆครับผม นี่ครับของเดิม ก็เอาจุกพลาสติกออกนะครับ มีตุ๊กแก ใส่ถุงไว้ แล้วต่อไปครับแหวนที่แถมไปให้ครับนี่ครับ เราก็ใส่ตรงนี้ครับผม แหวนใส่กันเลย ครับแหวนใส่ก่อนเลยนะครับ ตามด้วยกลไกสำเร็จนะครับ จุกนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับรูเดิมมัน นี่ครับ ครับผมแล้วก็น็อตครับนี่ ใส่ไป สปริงก็ใช้อันเดิมนะครับ ลงไปได้เลย นี่ครับผม ไขน็อตเข้าไปครับให้ตึงมือนะครับ ส่วนสปริงให้มันเข้าล็อกครับง่ายๆครับ ผมใช้สายไฟครับทำเป็น บ่วงนี้ครับ ดันกรลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปเกี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาให้มันเข้าล็อกครับนี่ครับ ง่ายครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับก็ได้ชุดกลไกแล้วครับ แล้วก็ ลวดสวิงเสียบเข้า รูเหมือนเดิมนี่ครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ที่เหลือก็ไว้ลิ่งสายมาเสียบ สายตรงนี้ครับผม โอเคครับ สัญญาณ นี่เป็นกล่องกันไฟย้อนนะครับ มี3เส้นนะครับนี่สีดำสีขาวนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวเข้าหัวน็อตนะครับแต่ถ้าใส่สวิตช์นะครับ ถ้าใส่สวิตช์เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นกาวหัวน็อตนี่เป็นกาวของสวิตช์นะครับส่วนกาวของกล่องไฟย้อนก็จะไปต่อเข้ากาวอีกเส้นหนึ่งของสวิตช์นะครับและสายสวิตช์สีเหลืองนี่ก็เข้าตรงไฟหรี่นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ก็ไว้ลิงสาย จากด้านล่างมานะครับ นี่ครับใต้เบาะเลยครับ นี่ครับเข้าตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้จุดดำๆนะครับ เราวิ่งไปด้านซ้ายครับ นี่อ้อมมา เข้าที่กระดูกงูเดิมนะครับเก็บสายเนียนๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้ครับนี่เราก็ทำ ทำสายไว้ให้ครับนี่ ครับ นี่ชุดใจสำเร็จรูปนะครับนี่หน้าตาเป็นนี้เลยครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ
ท้ายออโต้นะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ผมล็อกนะครับ เปิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมจะปลดล็อกนะครับ
ไม่ได้ครับ
เปิดได้ไหม
ไม่ได้ครับผมล็อกแล้ว
เราปิดระบบไว้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้โอเคทีนี้เราจะไปเปิดใช้งาน เปิดใช้งานทำไง กดปุ่มทีนึง
กดนี่เลยครับ
ครับผม กดเข้าไปหนึ่งที นี่คือเปิดระบบให้มันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปิดฝาท้ายครับ นี่ปลดล็อกครับผม
ได้ครับ
นี่ปิดเลย ปึ๊บนี่ล็อกนะครับ
ไม่ได้ครับ
เปิดง่ายครับ เปิดลื่นนะอ่อนนะ มือเปิดอ่อนนะโอเค นี่ครับ โอเค นี่เราก็ปิดเปิดระบบได้ใช้งานได้ครับ ปกตินะครับ ทุกอย่างไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟ ก็เดินสายมา ท้ายรถก็ จ้ำเข้า ง่ายๆเลยครับ มีชุดสำเร็จรูปให้ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณ ลูกค้ามาจากปทุมครับ มาแต่เช้าครับคันนี้ รีโว่ปี 2022 ป้ายแดงนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นกันหนู เข้าช่องแอร์ด้วยนะครับคันนี้จัดไปนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ส่วนลดแลกแจกแถมกันไปนะครับผม ขอบคุณครับ